สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง OTL Ori Beetle นะครับวันนี้ผมครั้งนี้ผมมา นำเสนอและยกตัวอย่างให้ดูว่า แมทรองกรงด้วงเต็มวัยควรจะเป็นแมทแบบไหนนะครับหรือเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่เรามาเลือกเลยดีกว่าทางร้านเราจำหน่ายเอ่อสแฟกนั่มมอส ตรงนี้ก็ดูราคาในลิงก์ได้ไหมฮะ อันนี้เป็นขี้เลื่อยหรือขี้กบนะครับรองกรงพวกกระรอกพวกแมวพวกนี้ได้หมดเลย นั่นไหนก็ลองกรงแมวกรงกระรอกได้ทำไมเราไม่ลองกรงด้วงล่ะอันนี้ผมก็ลองดูเนาะ จริงๆนี่เขาเป็นผักตบ ผักตบชวาอบแห้งอันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเลี้ยง sugar glider กันนะแต่ผมก็เออเลี้ยงได้หมดละ อ้าวแล้วมาโชว์ทำไมอ่ะถ้าถ้ามันมีแค่เนี้ยโอ้ไม่ได้มาขายของอย่างเดียวครับ ผมมาบอกว่า รองกรงด้วงเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรบ้างนอกจากไอ้พวกนี้หรือว่าไม่ควรจะเป็นนอกจากเหนือจากพวกนี้หลักๆที่เราต้องดูนะครับว่าอะไรที่บ้างที่มันดูดซับความเย็นได้ให้ด้วงอยู่ได้สบายนะครับไม่มีอะไรรบกวน ก็จะมีพวกขี้เลื่อยขี้กบเนี่ยอันนี้คือแห้งๆเลยดูดซับน้ำไม่ดีแต่สแฟกนั่มมอสหรือผักตบชวาอบแห้งผมเคยลองใช้มาสามอันนี้เลย work มากๆ work จริงๆนะ แต่อ้าวถ้ามันดูดซับแห้งได้ดูดซับน้ำจากความเออนี้แห้งได้แล้วทำไมเราไม่ใช้แบบพวกฟองน้ำล่ะ เออ ฟองน้ำมันก็ดูดน้ำได้นี่ฝาใช่ไหมล่ะก็คงคิดอย่างนั้นหรือไม่ก็ใบไม้แห้งหรือไม่ก็แบบเป็นพวกกิ่งไม้กิ่งไม้แห้งผมว่าผมไม่แนะนำไม่แนะนำเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกนั้นอ่ะบางครั้งมีแมลงมีเชื้อราในดินมี เอ่อตะเข็งตะขาบบางอันเราไม่รู้ไงเราไปคว้านขึ้นมาเราก็ให้ด้วงอยู่ พอด้วงอยู่เสร็จมันไม่มีความสุขอะทำไงแล้วเราจะซื้อด้วงมาทำไมใช่ไหมพวกเนี้ยพวกนี้ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ แนะนำว่าให้เป็นพวก เนี่ยดีกว่า เอ่อนอกเหนือจากนี้เป็นอะไรได้บ้างไหมหรือแต่ถ้ามันเป็นพวกขุยมะพร้าวล่ะขุยมะพร้าวซับน้ำอันนี้ไม่แนะนำจริงๆครับไม่อย่าได้ใช้เลยเพราะว่ามันสารเคมีเขาเคลือบไว้อย่างดีเลย ไอ้พวกขุยมะพร้าวขนไอ้เนี่ยเขา เขาไม่ได้ปลอดสารเขาใช้สารเคมีเคลือบไว้ก่อนไม่งั้นมันก็โดนเจาะแล้วดีครับใช่ไหมล่ะ อ่ะบางคนก็ถามว่าเอาแล้วทำไมด้วงบางร้านขายในแบบในในโถเข้ามาแล้วมีทิชชู่อยู่กระดาษทิชชู่อยู่ข้างในเนี่ย อันนั้นเขาเออเอามาขายครับเขาไม่ได้เอามาเลี้ยงจริงจังถ้าเลี้ยงจริงจังผมแนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่านะ หาซื้อไหนก็ได้หรือจะซื้อของก็ได้ครบจบไปที่เดียวนะครับ ไม่ต้องไปร้านอื่นเพื่อไปเออไปจตุจักรร้านอื่นเพื่อไปหาผมไม่ได้มามาทวงว่าต้องซื้อร้านผมคนเดียวนะซื้อใครก็ได้แต่ว่าเอาที่คุณสะดวกว่าคุณจะใช้อันไหนอันไหนเพราะว่าผมแนะนำว่าสามอันนี้มันดีที่สุดแล้ว ไอ้พวกที่ผมพูดเมื่อกี้ที่มันเป็นดินที่เนี่ยไม่สะอาดผมแนะนำให้เป็นนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปที่เรามาแนะนำว่าควรเป็นแมทตัวไหนรองกรงตัวไหนดี ขอบคุณรับชมคลิปตัวนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไงดูกันทีหลังนะครับบ๊ายบาย